สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ฮาย อาภาพรเฉลยถูกลอตเตอรี่กี่ใบ หลังงวดนี้ทุ่มซื้อไป 70,000 ล่าสุดทางด้านตัวแม่ของการเสี่ยงโชค อย่างฮาย อาภาพรอัดคลิปเฉลยถูกลอตเตอรี่กี่ใบ หลังงวดนี้ทุ่มซื้อไป 70,000 เชื่อว่าหลายๆ คนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับฮาย อาภาพรนครสวรรค์ และต้องบอกเลยว่าฮาย อาภาพรนั้นเป็นอีกหนึ่งบุคคลในวงการบันเทิงที่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเป็นอย่างมาก และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านฮาย อาภาพรก็ได้สร้างบ้านหลังใหญ่หรูหราให้กับคุณแม่อยู่และดูแลคุณแม่เป็นอย่างดี อีกทั้งยังต้องบอกเลยว่าฮาย อาภาพรนั้นเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคเอามากๆ และเรียกได้ว่ามีโชคด้านการเสี่ยงมากๆอีกด้วย เพราะฮาย อาภาพรถูกหวยแทบทุกงวดเลยก็ว่าได้ ล่าสุดฮาย อาภาพรเฉลยงวด 16 สิงหาคม 2566 ถูกลอตเตอรี่กี่ใบ หลังทุ่มซื้อไป 70,000 กว่าบาท โดยฮาย อาภาพรได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมเฉลยถูกลอตเตอรี่ทั้ง 60 ใบ เป็นเลขหน้า 3 ตัวจำนวน 40 ใบ เลขท้าย 3 ตัวจำนวน 20 ใบ เป็นเงินทั้งหมด 240,000 บาท ซึ่งทำเอาทางด้านฮาย อาภาพรกรี๊ดลั่นบ้านเลยทีเดียว พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ไม่โบนะจ๊ะ มันใช่อะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ